สวัสดีครับ ดัดแปลงเพลาหน้าครับ New Holland 48 ถ่ายดูต้นคลิปครับ ทำอะไรไปบ้าง ก็มีขยับท่อใหม่ครับ ขยับเพลาหน้าออกมาอีก15 เซน ชนหน้าเลย มันล้านเวลามันไถมันเอาฝาหลังไม่อยู่ อันนี้ก็ดัดแปลงครับยังไม่เสร็จเราจะเอาลงไปลองนาก่อนนี่ ขยับบูท เวลาหลวมมันกระดก แล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรดอกจอกไหม มันสึกแล้วมันพังเร็วถ้าทำอย่างนี้จบปัญหาครับ เนี่ยครับเหตุผลที่ขยับเพลาหน้า แล้วดูเหมือนตัวรถมันจะนิ่งขึ้นผมลองวิ่งวิ่งดูไถดูมันเลี้ยวง่าย โอเคครับ ก็มีขยับใบครับ ขยับเพลามาแล้วมันติดก็เลยต้องขยับหลัง ออกมาอีก ก็ รถดูสวยขึ้นเยอะ ครับผม ใครสนใจติดต่อที่อู่นะครับ ขอบคุณครับก็นี่เป็น New Holland รถนอก ใครอยากทำก็เอาไปทำได้นะครับ ต้นทุนก็ไม่แพงครับ แต่ค่าช่างเอาเรื่องอยู่ <laughs> เขาว่างั้น ครับผมขอบคุณครับ